ท้องอะอิ่มแต่ปากอะอยากอยู่อีกอะมึง นุ่มเหมือนเนื้อเด็กปะ <laughs>
อืม
มะม่วงไงคะ โอ้ย ไม่น่าเลยน้องกู หน้ามึงไม่ต้องใช้ยาชาแล้วมั้งยาสลบควายก็เอาไม่อยู่แล้ว
ตอนนี้เซฟก็อยู่ที่ Thomas Clinic นะครับผม เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เราจะต้องมา อ่าทำอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ถึงแล้ว Thomas Clinic นะครับ ก็คลินิกจะเป็นบรรยากาศแบบว่าสีทองทองทองนะครับผมดำๆนะฮะสวยดีแล้วก็ ตรงนี้นะฮะคือมุมที่แบบเวลามาประจำก็จะมา นี่เลย ปล้นของกินนะครับ <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะนี่คือรายการเซฟแอนทัวร์กิน ในคลินิกเราก็ต้องได้กินเหมือนกันนะครับผมนี่ก็จะมีน้ำมีขนมมีอะไรนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือมีแอลกอฮอล์เจลนะครับสะอาดมากนะครับผม อ่า แล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาเจอคุณหมอกันนะครับคุณหมอเจ้าของคลินิกนะครับผมเดี๋ยวไงเราไปพูดคุยกับคุณหมอกันนะครับ ครับคุณหมอมาแล้วนะครับ
อืม
คิดถึงไม่ได้เจอนานมากครับผม่ใช่คุณหมอเชิญนั่งครับผมอ่าตัวสามคน
ใช ค่ะ ค่ะ ใกล้มาก
ใช่ มาเข้ามาอบอุ่นอบอุ่นเข้ามาเออ
ดีค่ะดีดีดีชอบชอบอบอุ่นอบอุ่นเอออุ้ยใครสวยจัง
ยังไง
<laughs> นี่ยาชา
จะมาแข่งเหรออ่า
ต้องแข่ง
เอ้ยอ
เอ้
แล้วปะ
ย่าเอ้ยอย่า
ย
เห็นเซฟเขาสวยก็เลยอยากสวยเหมือนเซฟเขาบ้าง
นี่นะครับฝีมือคนนี้เลย
ขอบคุณค่ะ
ใช่ ไปตาเซฟแล้วนะครับที่เข้าห้องเชือดส่วนคุณนาก็รอไปก่อนหน้ายังไม่ชาเลย
แน่ใจว่าหน้ากูไม่ชา
ชาไม่สรุปหน้าหรือชาไม่ชา
มึงอะชอบมาเปิดอะเบื่อมากเลยอะ
เออเออเออ
โอ้ชอบมาเป
เออชอบิมาเปิดเออ
ด
โอเค เดี๋ยวดูกันนะว่าผมจะทำอะไรครับ ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเลเซอร์หนวดกันนะครับผม
คุณหมอคะ
อืม
เชิญรดน้ำน้องเซฟค่ะ เชิญรดน้ำค่ะ ไปแล้วค่ะ
แรงมาก
เชิญรดน้ำค่ะ ไปแล้วค่ะน้องของเรา เราไม่สบายนะมึง
ยังยัง โอ๊ย รักกันมาก
เดี๋ยวตาตัวเองเถอะเดี๋ยวหน้าหน้าสดนะครั้งแรกนะครับ นี่นะฮะ ก็ตอนนี้นะครับเพิ่งเอ่อเลเซอร์ขนเสร็จนะครับก็จะมีความแบบแดงๆนิดนึงนะครับเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเซฟเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าผิวค่อนข้าง sensitive แล้วก็แดงง่ายนะครับต่อไปเราก็จะมาร์กหน้านะครับผมโอ้ยเย็นเจี๊ยบเลย <laughs> นี่มาร์กหน้านะครับคือมาร์กหน้าก็คือจะช่วยลดรอยแดงนะฮะแล้วก็หน้าใสอืม
ค่ะวันนี้ก็จะทำหน้าใสนะคะ ซึ่งมันทำได้ทั้งมือหมอฉีดปกติหรือใช้เครื่องฉีดก็ได้ วันนี้เราจะทำเครื่องฉีดเพราะว่ามันจะไม่เขียวไม่มีเลือดออกแล้วก็ทำผิวจมูกใต้ตาหนวดอะไรเงี้ยได้ด้วยไม่ต้องข้ามนะคะ ทีนี้สูตรที่น้องเซฟจะทำเนี่ยเป็นสูตรที่ฮิตที่สุด ก็คือเป็นสูตรที่ทำให้ผิวใสลดเรื่องเม็ดสีดำๆนะคะ แล้วก็มันผสมไฮยาลูรอนด้วยก็คือผิวชุ่มชื้นไปด้วย ซึ่งจริงๆแล้วเราก็เลือกสูตรได้นะคะ หมอก็จะเป็นคนช่วยเลือกให้ เช่น เป็นสูตรฝ้า สูตรหน้าเงา สูตรชุ่มชื้นอะไรเงี้ย ริ้วรอยอะไรเงี้ยก็แล้วแต่มีหลายสูตร
นะครับหลังทำเสร็จนะครับผมนี่เรียบร้อยก็รอยแดงก็จางลงแล้วนะครับผมเพราะว่ามาร์คหน้าไปด้วยนะครับนี่แล้วนะครับดีขึ้นเลยนะครับคือรู้สึกเลยว่าว่าขาวขึ้นเลยอ่ะบริเวณที่แบบทำไปรู้สึกขาวขึ้นใสขึ้นเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวผลมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับคุณหมอครับ
อืม อืม อืมใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ แต่ตัวเนี้ยเร็วนะคะ
ใช่
ก็วันหนึ่งวันรุ่งขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่ลูกค้าก็บอกว่าไม่วันรุ่งขึ้นวันนี้ก็รู้สึกแล้ว
อืม
เริ่มรู้สึกแล้ว
ใช่ เนี่ยจริงๆก็รู้สึกแล้วว่าว่าแบบเอาจริงคือนี่คือหน้าสดแล้วนะนี่คือโดนแบบ
ใช่ ค่ะ
เอ่อน้องก็เช็ดออกหมดแล้วนะคือหน้าสดแล้วอืม
อื มอืม
<laughs> แล้วเจอกันนะคะบ๊ายบายเย
วิ่งปิงปิง้
พี่แอน
ว่า
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
วันนี้เราอยู่ปากซอยสุขุมวิทซอยสามแปด
มันมีอะไรอะซอยเนี้ย
มันมีร้านอาหารที่เรามากินกันตลอด
อ่า
เป็นแบบถ้าคนทองหล่อเขาจะรู้เลยว่าตรงนี้ปากซอยสุขุมวิทซอยสามแปดจะต้องมา
เพราะว่ามันคือ street food ใช่ไหม่
ใช
ใช่คือตรงเนี้ยเรากับผมกับพี่แอนเนี่ยมากินกันบ่อยมาก
กินมาตลอดอ่ะ
ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยพูดตรงๆว่าตรงเนี้ยต่างชาติคือเยอะมาก
จริง
เป็น street food เนาะ
ใช่
ที่เรามากินตั้งแต่แบบอาหารฮ่องกงใช่ไหมเจ๊เออ
มาหมดเรากินมาทุกยุคเรามาอยู่ทุกรุ่นที่เนี่ย
ใช่ที่วันนี้เรามาเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไรเอ่ย
เพราะว่าช่วงเนี้ยกระแสข้าวเหนียวมะม่วงกำลังมา
ใช่
เพราะว่าน้องมิลลีเนี่ยไปกินไปขึ้นแบบคอนเสิร์ตใช่ไหม
ใช่ไปขึ้นคอนเสิร์ตแล้วกิน
เออ
แล้วร้านอื่นมันจะดังแล้วแต่วันนี้เราจะแนะนำร้านนี้ว่าตรงนี้อาจจะแบบยังไม่มีใครรู้จักแต่ว่าอร่อยมากแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะ
ใช่ ไม่ต้องรอคิวราคาคนไทยขายกันเองแล้วก็รสชาติอร่อยเนาะ
อร่อยมาก
แล้วไม่ได้มีแค่ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับที่เป็น street food เนาะมีของกินหลายอย่างมีน้ำปั่นมีอาหารอะไรอย่างเงี้ยงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าเรากินอะไรกันบ้างวันนี้เจอกันเย
มีหลายอย่างเลยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นะ ใช่ เจอกัน
้อืม
นี่นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูมันอยู่ตรงนี้ไปตามมาเซฟ โอเค มาถึงแล้วนะ ตรงนี้คือสุขุมวิทซอยสามสิบแปดที่เราพูดไว้เมื่อกี้ว่าเราจะมากินที่นี่กันวันนี้ เราเข้ามาจากปากซอยสุขุมวิทซอยสามสิบแปดแล้วก็อยู่ฝั่งนี้
อืม
เห็นได้แล้วก็จะมีร้านน้ำแล้วก็ร้านข้าวเหนียวมะม่วงที่เราพูดถึงไว้เมื่อกี้ มามาดูได้เลย นี่ไง ข้าวเหนียวมะม่วงที่เราพูดถึงเมื่อกี้มาได้นะที่นี่เพราะว่าที่นี่ ราคาไม่แพงแล้วก็ไม่คิวไม่เยอะด้วย มาตอนไหนก็ได้ ตอนนี้กระแสมาแรงมาก เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ดูกันว่ามันเป็นยังไง อร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเราจะจัดให้
นี่ข้าวเหนียวมะม่วง น่ากินมากฉ่ำมากลีลาการปอกนะครับไวมากนะครับสะอาดสะอ้านใส่ถุงมือนะครับผมนี่ ดูสิสวยงามนี่ราดกะทินะครับนี่กะทิแบบอื
เล
มิ
ศเห็นไหม
น่ากินมาก
เก๋
นี่เหรอโรย
นี่
นี่ น่ากินที่เสือที่ที่ที่โต๊ะก็ได้ครับ
ฮะ อ่ะเดี๋ยวจะถ่ายเอาตัวมะม่วงปั่นแม่
นี่
อุ้ยเซฟ แม่นะมีอะไรกินบ้างอ่ะวันนี้
วันนี้กระแสมะม่วงมาแรงทานน้ำมะม่วงไหมคะ
โอเคเอาน้ำปั่นมะม่วงก็ได้ เพราะว่าตอนนี้มะม่วงมาแรง โอเคไหม
ได้โอเคด้วย
โอเคเอาสองแก้วของเซฟด้วย
โอเคมะม่วงนี่
โอ้ยอมกระหมู
ตอนเทนะสีสวยมาก ได้แล้วครับมะม่วงนี่น่ากินมากใช่ นี
โอ้
่
นี่คือข้าวเหนียวมะม่วงที่อยู่ปากซอยสุขุมวิทซอยสามสิบแปดที่เราพูดไว้เมื่อกี้ดูดิ จุกจุก ร้อยห้าสิบบาท คือปากซอยสุขุมวิทซอยสามสิบแปดนะ เยอะมากแล้วเขายังไม่ได้ขึ้นราคาด้วยนะ
อืม
ดูดิ เดี๋ยวชิมให้ดูเลย
อืม
อร่อยมากไม่ย้อมแมวราคาดี
ข้าวด้วยกิน
นิ่มข้าวเหนียวก็นิ่มไม่จกตาราคาดี และอยู่ปากซอยสุขุมวิทซอยสามสิบแปดด้วย โทรสั่งได้นะ แล้วก็แบบหรือจะมาที่นี่เลยก็ได้ เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไปให้ ติ้ง เป็นไงคุณเซฟ
อร่อยสิครับรออะไรอ่ะอืม
โลด
คือมะม่วงเขาแบบ เนื้อดีมากไม่เละ
โอเค นี่มะม่วงนะคะ ส่วนนี้คางคุณเซฟค่ะ คุณต้องแยกให้ออกนะคะ ว่าคางคุณเซฟกับมะม่วงคืออะไร
แล้วไม่ได้กินมา
โอเค โอเค น้ำเป็นยังไงบ้างคุณเซฟ
อร่อยมาก
น้ำก็คืออ่าอันนี้เห็นไหมนี่คุณเซฟ ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเนี่ยคือร้านป้าคือเข้ามาแล้วเจอร้านป้าเลยปากซอยสุขุมวิทซอยสามแปดสั่งได้จะเอาน้ำอะไร แต่วันนี้เราเลือกน้ำปั่นมะม่วง ใช่รส
อืมพี่ยังเพิ่มข้าวเหรอ
เพิ่มข้าวเพราะอร่อยมากคือข้าวเนี่ย นิ่มมากเลยนะ คือดูดิเนื้ออร่อยมากเลยนะ
อื
จริงๆต้องมาชิมร้านนี้
คือพูดเลยว่ามะม่วงกับข้าวมันไม่พอเพราะข้าวอร่อยมากจริง
จริงๆ ข้าวไม่พอต้องสั่งเพิ่ม
ๆอ่ะ อือหือ นี่คืออะไรเนี่ย
มะม่วงไงคะ
กินไม่เหลือกินหมดเลยใช่ไหม
เออเลยอร่อยเก็บไว้ทำไมคะกินแบบบ้านๆมาเลยค่ะ
เออ
เมื่อก่อนอยู่ใต้ก็กินละมุดค่ะเข้ากรุงเทพก็กินมะม่วงปะ
เออ
ส่วนนี้ก็มีมะม่วงนะจ๊ะกายีบอกว่าถ้าได้กินลูกหมวงลูกหมวงเหนียวหมวงกาให้มาที่ปากซอยสุขุมวิทซอยสามแปดกาอยู่แก่แถว
ไหน
บี ที เอส ทองหล่อลงมาก็เจอได้เลยกินได้มาเลยร้านนี้ร้อย
ร้านนี้นะครับ โอเคเป็นไงแล้วหมดเกลี้ยงแล้วอิ่มยังแล้ว
ยังท้องอะอิ่มแต่ปากอะอยากอยู่อีกอะมึงเนี่ยเนี่ยอยากกินร้านนี้ แต่มันเป็นร้านหมูสะเต๊ะนะแต่เนี่ยแอร์แบบไม่ได้กินหมูนะแต่ว่าร้านนี้คือมีเนื้ออยู่ด้วยแอร์อยากกินเนื้อสะเต๊ะร้านนี้
อ่ะแม่ค้า
เนี่ยคือแบบว่า อยู่กันมานานกับดวงเขาเนี่ยคือดวงเนี่ยคือตัวแม่ตัวแม่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยนะไลฟ์งานอยู่ ดวงวันนี้เอาเนื้อ
เขามีทั้งเนื้อไก
โอเค่ มีกุ้งด้วยนะ
มี มีหมูไก่ตับกุ้งสเต๊ะนะครับอร่อยมากร้านนี้มีขนมปังด้วยนะมาได้
เนี่ยให้เบอร์ไว้เลย
อันนี้เบอร์เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้น
เซฟนี่มาดู
อืม
ดวงเขาจะเป็น feel แบบประมาณนี้คือเขาจะทำให้เลยเนี่ย
อืม
เห็นไหม
จะราดน้ำใช่ไหม
ราดน้ำอันนี้คือเป็นอะไรนะดวง
น้ำกะทิ น้ำกะทิค่ะ
เดี๋ยวเรามารอดูกันว่ายังไง จกจก
ปลิ้งมาแล้วนะครับนี่เนื้อสเต๊ะที่เรารอกันอยู่นะครับเมื่อกี้นี้คือเรากินเราเป็นคนชอบกินหมูสเต๊ะเนื้อสเต๊ะอะไรเงี้ยมากพูดตรงเลยว่าเนื้อเขาอ่ะคือนุ่มมาก
เลิศ จริง เนี่ย
อืม
เห็นไหมนุ่มแค่ไหน
นุ่มมาก
นุ่มเหมือนเนื้อเด็กปะ
ราคาไม่แพงราคาบ้านๆเอาจริงปะอร่อยกว่าในห้างอีกใช่น้ำน้ำจิ้มเขาเนี่ยเห็นไหมเป็นถ้ามาเป็นถ้วยเลยนะ
ใช่
เพราะว่าเราเวลาจิ้มทีนึงอ่ะเอาจิ้มแบบจิ้มเยอะอ่ะจิ้มแบบท่วมๆเพราะมันอร่อย
ใช่
ถั่วบดเขาเนี่ยอร่อยมากน้ำน้ำจิ้มเขานี่คือรสชาติดีมาก
เชื่อว่าอร่อย
ได้แล้ว
เป้ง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 นี่นี่วันนี้เราปิดคลิปแล้วนะคุณเซฟ
ใช่ครับ
ใช่ร้านที่เรามากินกันก็คืออยู่ปากซอยสุขุมวิทซอยสามแปดก็คือเข้ามาก็คือซอยสามแปดแล้วก็คือร้านอยู่ตรงนี้นะ เข้ามาก็จะเจอร้านน้ำปั่นแล้วก็หลังร้านน้ำปั่นก็คือจะมีเอ่อ
นี่เลย
ข้าวเหนียวมะม่วง
ร้านข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็ร้านหมูสะเต๊ะนะครับผม
ใช่
ก็วันนี้ก็อิ่มมากนะพี่แอน
อิ่มมาก
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับผม่
ใช
บ๊ายบาย